ค่ะ ก็อยู่หลังบ้านค่ะ นี่เป็นต้นขนุนค่ะ เพื่อนๆขนุนออกดอกแล้วค่ะ ค่ะ ก็วันนี้รู้สึกดีใจนะคะ เพื่อนๆสุดค่ะ คือไปดูเพื่อนคอมเมนต์เพื่อน ดูคลิปรีลของเพื่อน ติดตามช่อง ใหญ่ ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้าศิริลักษณ์นะคะ ขอยืนยันตัวตนค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เช้าตรู่ของวันศุกร์ค่ะ เสียงนกเสียงการ้องค่ะ เพื่อนๆ เสียงนกเสียงการ้องจีบกันนี่ค่ะ หนึ่งทุ่มครึ่งเนาะ แต่วันนี้ก็อยากจะ ไปลงตลาดนัดคลองถมค่ะ ก็ ไปช่วยลูกขายสุดค่ะ คือไปดูเพื่อนคอมเมนต์เพื่อน ดูคลิปรีลของเพื่อน ติดตามช่อง ใหญ่ขอเป็นวันหลังนะคะเพื่อนๆ ตามจริงแล้วป้าจะไลฟ์ทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เนาะ จะไลฟ์ทุกใหญ่ ก็ได้ผลค่ะเพื่อนๆ ถ้าเรามีแรงฮึด ก็ได้ผลค่ะ ตอนนี้แดชบอร์ดก็เขียวทั้ง ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้าศิริลักษณ์นะคะ ขอยืนยันตัวตนค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เสื้อผ้าค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนลองถมกับลูก ถ้าไม่ได้ไลฟ์สดยังไงก็ ก็ดีใจมากค่ะ เราก็ คงต้องจะตั้งใจทำต่อไปนะคะ เนาะ ค่ะ เพื่อนๆก็นี่ก็เช้าตรู่ของวัน ศุกร์ค่ะ เสียงนกเสียงการ้องค่ะ เพื่อนๆ เสียงนกเสียงการ้องจีบกันนี่ค่ะ เขียวหมดทั้งสี่ช่องค่ะ บวกทั้งสี่ช่องค่ะ ก็ดีก็เช้าตรู่ของวันศุกร์ค่ะ เสียงนกเสียงการ้องค่ะ เพื่อนๆ เสียงนกเสียงการ้องจีบกันนี่ค่ะ เหมือนที่ช่องใหญ่แนะนำจริงๆค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ดีใจค่ะ ทั้งสี่ทั้งสี่ช่องก็ เขียว ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้าศิริลักษณ์นะคะ ขอยืนยันตัวตนค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราที่เรา เอ่อพยายาม ทำอย่างดีที่สุด ป้าก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็วันนี้วันนี้ว่าจะ ไป ลงตลาดนัดก็เช้าตรู่ของวัน ศุกร์ค่ะ เสียงนกเสียงการ้องค่ะเพื่อนๆ เสียงนกเสียงการ้องจีบกันนี่ค่ะ เสื้อผ้าค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนสุดค่ะ คือไปดูเพื่อนคอมเมนต์เพื่อน ดูคลิปรีลของเพื่อน ติดตามช่อง ใหญ่สี่ช่องเลยค่ะเพื่อนๆ ก็อยากแนะนำเพื่อนๆว่า ถ้าเราแผ่ว เอ ไอ ก็แผ่วด้วยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ไปดูแดชบอร์ด ค่ะ ทุกเช้าก็ไปดูเนาะค่ะ วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ ความตั้งใจของสี่ช่องเลยค่ะเพื่อนๆ ก็อยากแนะนำเพื่อนๆว่า ถ้าเราแผ่ว เอ ไอ ก็แผ่วด้วยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ไปดูแดชบอร์ด ค่ะ ทุกเช้าก็ไปดูเนาะค่ะ วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ ความตั้งใจของนี้ก็เช้าตรู่ของวัน ศุกร์ค่ะ เสียงนกเสียงการ้องค่ะเพื่อนๆ เสียงนกเสียงการ้องจีบกันนี่ค่ะ หนึ่งทุ่มครึ่งเนาะ แต่วันนี้ก็ อยากจะ ไปลงตลาดนัดคลองถมค่ะ ก็ ไปช่วยลูกขายดีใจค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ตอนนี้ก็ดีใจมากเลยค่ะ ผู้ติดตามก็ ถึงหลักเขียวหมดทั้งสี่ช่องค่ะ บวกทั้งสี่ช่องค่ะ ก็ดีเพื่อนทุกคนนะคะ ขอบคุณ เอ ไอ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เหมือนที่ช่องใหญ่แนะนำจริงๆค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ดีใจค่ะ ทั้งสี่ทั้งสี่ช่องก็ เขียวคลองถมกับลูก ถ้าไม่ได้ไลฟ์สดยังไงก็ สามพันค่ะ ก็ดีใจนะคะ จากที่เราเริ่มจากศูนย์นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ถึง สามพัน สามพัน กว่าแล้วค่ะ สุดค่ะ คือไปดูเพื่อนคอมเมนต์เพื่อน ดูคลิปรีลของเพื่อน ติดตามช่อง ใหญ่ สามพัน ค่ะ ก็ดีใจนะคะ จากที่เราเริ่มจากศูนย์นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ถึง สามพัน สามพัน กว่าแล้วค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้าศิริลักษณ์นะคะ ขอยืนยันตัวตนค่ะ นี่ค่ะ ตอนเหมือนที่ช่องใหญ่แนะนำจริงๆค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ดีใจค่ะ ทั้งสี่ทั้งสี่ช่องก็ เขียว ไปดูแดชบอร์ด ค่ะ ทุกเช้าก็ไปดูเนาะค่ะ วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ ความตั้งใจของสี่ช่องเลยค่ะเพื่อนๆ ก็อยากแนะนำเพื่อนๆว่า ถ้าเราแผ่ว เอ ไอ ก็แผ่วด้วยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ไป ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆป้าศิริลักษณ์นะคะขอยืนยันตัวตนค่ะนี่ค่ะตอนนี้เสื้อผ้าค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะ วันนี้เป็นเช้าที่ดีใจมากเลย กับความตั้งใจของเราเนาะค่ะเพื่อนๆป้าก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆสุดค่ะคือไปดูเพื่อนคอมเมนต์เพื่อน ดูคลิปรีลของเพื่อน ติดตามช่อง ใหญ่สามพันค่ะ ก็ดีใจนะคะจากที่เราเริ่มจากศูนย์นะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็ถึงสามพัน สามพันกว่าแล้วค่ะ หนึ่งทุ่มครึ่งเนาะแต่วันนี้ก็ อยากจะ ไปลงตลาดนัดคลองถมค่ะก็ ไปช่วยลูกขายคนเนาะค่ะวันนี้เป็นเช้าที่ดีใจมากเลย กับความตั้งใจของเราเนาะค่ะเพื่อนๆป้าก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆก็เช้าตรู่ของวัน ศุกร์ค่ะ เสียงนกเสียงการ้องค่ะเพื่อนๆเสียงนกเสียงการ้องจีบกันนี่ค่ะเสื้อผ้าค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่ช่องใหญ่แนะนำจริงๆค่ะ ค่ะวันนี้ก็ดีใจค่ะ ทั้งทั้งสี่ช่องก็ เขียวสี่ช่องเลยค่ะเพื่อนๆก็อยากแนะนำเพื่อนๆว่า ถ้าเราแผ่ว เอ ไอ ก็แผ่วด้วยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเสื้อผ้าค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคน ป้าก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็วันนี้วันนี้ว่าจะ ไป ลงตลาดนัด ป้าก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็วันนี้วันนี้ว่าจะ ไป ลงตลาดนัดหนึ่งทุ่มครึ่งเนาะแต่วันนี้ก็ อยากจะ ไปลงตลาดนัดคลองถมค่ะก็ ไปช่วยลูกขายใหญ่ ก็ได้ผลค่ะเพื่อนๆถ้าเรามีแรงฮึด ก็ได้ผลค่ะตอนนี้แดชบอร์ดก็เขียวทั้ง ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆป้าศิริลักษณ์นะคะขอยืนยันตัวตนค่ะนี่ค่ะตอนนี้เขียวหมดทั้งสี่ช่องค่ะ บวกทั้งสี่ช่องค่ะก็ดีคลองถมกับลูก ถ้าไม่ได้ไลฟ์สดยังไงก็ เหมือนที่ช่องใหญ่แนะนำจริงๆค่ะ ค่ะวันนี้ก็ดีใจค่ะ ทั้งทั้งสี่ช่องก็ เขียวเหมือนที่ช่องใหญ่แนะนำจริงๆค่ะ ค่ะวันนี้ก็ดีใจค่ะ ทั้งสี่ทั้งสี่ช่องก็ เขียวอขอเป็นวันหลังนะคะเพื่อนๆตามจริงแล้วป้าจะไลฟ์ทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เนาะ จะไลฟ์ทุกเสื้อผ้าค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะ วันนี้เป็นเช้าที่ดีใจมากเลย กับความตั้งใจของเราเนาะค่ะเพื่อนๆป้าก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆป้าก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็วันนี้วันนี้ว่าจะ ไป ลงตลาดนัดเราที่เรา เอ่อพยายาม ทำอย่างดีที่สุด ป้าก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็